วันนี้เราขนทัพนักแสดงมาเยือนบนเวทีแห่งนี้ฮะขอเชิญพบกับนักแสดงจากละครเรื่องคุณชายครับผมสวัสดีค่ะคุณพี่เป้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลิลลี่คุณเป้ยปานวาดแล้วก็แจมรัช
โอ้
สวัสดีครับ
ตะนะครับ โอ้โห เรื่องนี้ฟิล์มเขาพลิกบทบาท
พลิกบทบาท
พลิกบทบาท
ครับ
ในคุณชายฟิล์มรับบทเป็นอะไร
เป็นต้วนซิ่วครับ
ต้วนซิ่ว
ต้วนซิ่ว
ซิ่วแปลว่า
ในในความหมายของปัจจุบันก็คือ LGBTQ ครับ
โอ้โห เป็นครั้งแรกนะ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกจริง
ครับที่สำหรับคนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อคู่กับ
ๆคู่กับแจมครับ
คู่กับแจมนะอ๋อเราก็เคยเล่นละครก็คู่กับผู้หญิงเหมือนกันคู่กับผู้หญิงเคยเล่นคู่กับผู้หญิงมาทั้งคู่พอปรับมาต้องมาเล่นกับผู้ชายด้วยกัน
ครับ
คู่ที่เป็นผู้ชายด้วยกันมันต้องรู้สึกยังไงบ้างมันต้องปรับตัวอะไรบ้างกับการแสดง
เป็นช่วงแรก ๆ ที่จูนอินกับตัวละครมากกว่าครับ ที่แบบ
อืม
เรายังเข้าใจเขาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะมีความเคอะเคอะเขินเขินบ้าง
อืม
แต่พอเข้าใจแล้วอ่ะ มันมันก็คือเรื่องปกติอะครับ มันก็คือความรักของคนสองคน
อืม
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ใช่ครับ
รักมันก็คือรัก ไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็คือความรักทั้งนั้น
รักมันก็คือรัก ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน รักกับเพศไหนมันก็คือความรักนั่นเองครับ
อืม
แต่ว่าท่านเกิดอยู่ในยุคสมัยที่ยังไม่ได้ถูกการยอมรับมาใหม่นะเป็นเป็นละครพีเรียด
อ่า
นะครับคุณชายละครพีเรียดเพราะฉะนั้นในครอบครัวใดต่างๆ ก็จะมีคนที่ against มากๆอุปสรรคต่างๆมากๆ
อ่าต่อต้านมาก
ต่อต้านมากๆลองดูนะครับคุณลองคิดว่าใครในตรงนี้ที่จะเป็นอุปสรรคที่ร้ายแรงที่สุดคุณคุณลองคิดดู
อืม ผมผมไม่ต้องคิดนะใครรู้ตัวก็ยกมือขึ้นนะ
ใครรู้ตัวครับ ยับ
เออจริงๆเป้ยเป็นคนดีมากเลยนะคะ ในเรื่องนี้แต่เป้ยต้องทำเพื่อลูก
อ๋อ
อ๋อ
นี่ลูกเขาคนนี้
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นเป็นน้องเป็นน้องน้องชายต่างมารดา
ต่างแม่ครับ
ต่างแม่แต่ว่าแม่นี่เขาเป็นเป็นแม่แม่รอง
อ๋อ แม่สองแม่รอง
เขาก็เลยเขาก็เลย
พยายามจะสนับสนุนลูกตัวเองแหละใช่ไหม
พยายามจะดันลูกตัวเองให้ขึ้นเป็นหัวหน้าสมาคม
ใช่
อ่าให้ได้ขึ้นให้ได้
ห้ามังกรสมาคมห้ามังกร
ทำทุกอย่างอะเออทำทุกวิถีทางจนเป็นหายนะ
อ่า อ่า
เกิดขึ้นในวงตระกูล
อ่าอ่า
ทำผิดไปหน่อย
คนดีไม่คงคงไม่สร้างหายนะหรอกครับ
นี่รักลูก
อ๋อรักลูกรักลูกอะไรมารักลูก
อย่าว่าแม่ผมนะครับคุณแฟรงค์ครับแม่ผม
อ๋อห้ามว่าแม่พูดแต่แม่ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
เออแต่ว่าเราเราเราก็พยายามขัดขวางสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ก็ทุกวิถีทางนะคะ
เปิดเผยใช่ไหม
ทุกอย่างจริง ๆ ครับ
ต้องต้องค่อยๆดู
พี่ไม่พูดเดี๋ยวผมพูดแล้วนะครับ
ต้องค่อยๆดูเพราะตอนแรกไม่ไม่รู้ไง
อ่า
จะรู้เขาจะรู้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อื
นะครับ แต่ว่าพี่น้องก็รักกันนะ ไม่เหมือน
อ้าว
ใช่ครับ
ไม่เหมือนฝั่งแม่แม่นะพี่น้องก็รักกัน
ฝั่งแม่คือ ฝั่งแม่
ฝั่งแม่ก็ตีกัน
คือเรียกว่าแทบจะฆ่ากันตายแต่ฝั่งฝั่งลูกก็คือรักกันมาก
อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าเราจะเข้าใจกันเสมอคือเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นตัวผมตัวละครชื่อหยางนะครับ นี่คือชื่อชื่อพี่เทียนชื่อพี่เทียน
ชื่อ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 
เพราะฉะนั้นตัวหยางก็จะเข้าใจในตัวของพี่เทียนเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก
ว่าเขาเป็นอย่างนี้ของเขานะ
ว่าเขาเป็นอย่างไรว่าเขารู้สึกยังไงเราจะอยู่ข้างๆเขาเสมอ
อ้าว
แต่แต่อย่างไม่เข้าใจแม่เลยนะคะเวลาแม่พูดอะไรอย่างไม่เคยฟังเลย
อ๋อ
เออขัดตลอด
สรุปเป็นแม่ลูกกันไหมครับ
ตีกันตลอดใช่ไหมครับ
ตีตลอด
เราจะตีกับแม่เขาตลอดนะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเทียนก็ต้องไปเจอกับคนนี้
เอ้า อ่าอ่าไว้เจอเราเรามาเป็นคู่รักของเทียนถูกต้องไหม
ของเทียนใช่ครับ
อืม
ในเรื่องก็รับบทเป็นจิวครับผม ก็เป็นนักฆ่า
อ๋อ
เป็นนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นนักฆ่าครับ แต่ว่ามีอาชีพบังหน้าอยู่เป็นอ่าคนขายน้ำตาลปั้น
อ่าแต่ละคนก็มีความลับของตัวเอง แต่ละคนก็เป็นมีมุมที่ต้องซ่อนของตัวเองเหมือนกันสำหรับการการอยู่ในเรื่องนี้การใช้ชีวิตในละครเรื่องนี้ หนูเล่นเป็นอะไรคะคือเขาผู้ชายเขารักกันค่ะ
ก็มิลลี่นะคะก็จะรับบทเป็นหญิงพินค่ะ หญิงพินก็จะเป็นคุณหญิงที่กะล่อนค่ะแล้วก็จะเป็นไม่ใช่เหมือนผู้หญิงคุณหญิงทั่วไปค่ะเขาจะเป็นคนกะล่อนแก่นและคือแบบ อยากจะไปไล่ทางของบ้านนี้ค่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนตัวหนูเลยค่ะ หนูจะเป็นคนแบบแบบไม่ออกไม่แนวแก่นนะไม่แก่นนะอ่า
ก็
เขาต้องคู่กับคนนี้
ใช่คู่กับตรงตรงค่ะ
นี่
โอ้ผมเชื่อยิ่งว่าละครเรื่องนี้จะเข้มข้น เข้มข้นอย่างแน่นอนนะฮะกับเรื่องราวความรักที่ต้องปิดบังไว้ กับความพยายามที่ต้องสู้เพื่อครอบครัวของตัวเอง.